10 คดี
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับวันนี้คุยกับผู้เสียหายจากเหตุการณ์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่นครชัยศรีนะครับในเหตุการณ์ซึ่ง คนร้ายเป็นกลุ่มวัยรุ่นรวมกันสักเกือบ20 คนใช้มอเตอร์ไซค์สัก10 คัน ขี่ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดบะหมี่หยกเป็ดย่างของเจนัทคุณกรณัฐปุเรนโสภาอายุ 39 ปี เหตุการณ์นี้อย่างที่นำเสนอข่าวมาอย่างต่อเนื่องนะครับว่าลูกชายของเจนัท บอกนะครับว่า กลุ่มวัยรุ่นนั้น น่าจะเป็นคู่กรณีกันมาก่อน คืนวันเสาร์ตั้งแต่หัวค่ำนะครับรอบแรกก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาคว้างระเบิดปิงปองเข้าไป3ลูก ผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงวนกลับมาอีกทางหนึ่งก็คว้างไปอีก3ลูก ผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงขี่มาที่หน้าร้านเบิ้ลเครื่องประหนึ่งท้าทายยั่วยุให้ลูกชายของเจนัทออกมา สุดท้ายเมื่อลูกชายเจนัทไม่ออกมา ผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงปาระเบิดปิงปองอีก1ลูก สุดท้าย วนมาอีกแล้วคราวนี้ลงมาจากมอเตอร์ไซค์ ยิงเข้าใส่ลูกชายของเจนัท2คนนะครับ ลูกชาย2คนคนโตอายุ18 ปีแล้วเนี่ยหลบ ข่าวที่ลูกชายเจนัทบอกก็คือว่าเจนัทออกมายกมือไหว้ขอชีวิตว่าอย่ายิงลูกฉัน ลูกชายบอกนะครับว่าคนร้าย ลั่นกระสุนปืนใส่ที่ศีรษะของเจนัทต่อหน้าต่อตา บาดเจ็บสาหัสก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา วันนี้อยู่กับครอบครัวของเจนัทนะครับเริ่มจากคุณยายต้อยซึ่งเป็นคุณแม่ของเจนัทเนี่ยนะฮะสวัสดีครับคุณยายครับ น้องเบนซ์นะครับเป็นลูกชายคนโตสวัสดีครับ แล้วก็น้องบาสนะครับเป็นลูกชายคนถัดมานะครับสวัสดีครับ เบนซ์กับบาสเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ด้วยคุณยายอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
อยู่ค่ะ
อยู่ในเหตุการณ์ แสดงความเสียใจด้วย กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อวานนี้ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหานะครับท่านผู้ชมครับหลังจากก่อนหน้า มีการทยอยเข้ามอบตัวรวมทั้งหมดเนี่ย17 คน หนึ่งใน17 คนเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊ง ชื่อนายพรศักดิ์หรือนายบีม และในเวลาต่อมา ตำรวจจับกลุ่มเมื่อวันพุธที่ผ่านมาคนร้ายอีก2คน เมื่อวานนี้นำตัวไปทำแผนนะครับคนร้าย2คนซึ่งตำรวจระบุว่า คนยิงก็คือ คนที่ซ้อนท้ายมา เป็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเนี่ยนะครับ ส่วนคนที่ ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็โดนตั้งข้อหาเช่นเดียวกัน แต่น้องเบนซ์กับน้องบาสก็ยืนยันว่า คนยิง คือคนเสื้อสีดำ
ครับ
ไม่ใช่เสื้อสีแดง
ครับผม
ที่ตำรวจเอามาทำแผนและแถลงข่าวก่อนหน้าว่าคนเสื้อสีแดง เป็นคนยิงเนี่ยไม่ใช่
ใช่ครับ
ยืนยัน
ครับ
จำได้เลยใช่ไหม
จำได้ครับ
เหตุการณ์ตอนที่ลงมายิงเนี่ยเป็นยังไง
ก็ เสื้อสีดำเขาลงมาเขาขี่รถแล้วเขาให้คนหลังเสื้อแดงคล่อมรถไว้เขาก็ลงมาเขาฝักปืนพวกผมก็วิ่งเข้าบ้าน
อืม
แต่แม่ยืนอยู่ ในข้างปั๊มไง
อืม
เขายืนคุยกับเจ้าของปั๊มอยู่
อืม
แล้วทีนี้พวกผมวิ่งเข้าบ้านพวกผมล็อกประตูเขาก็ยิงเข้าบ้านผมเลย
อืม
สองนัด
อืม
แล้วก็เสียงก็เงียบไปผมเห็นแม่ผมเดินมา
อืม
ทีแม่ผมเห็นแม่ผมยกมือแล้วแม่ผมกำลังจะหันหลังเดินเข้าบ้าน
อืม
มันก็เลยยิงเข้าข้างหลังแม่ผมเลย
อืม
แล้วทีนี้ผมก็เลยออกไปพวกเขาก็ขี่รถกันไปเลยครับ
อืม ตอนที่เห็นนี่ก็คือเห็นเลยใช่ไหมเบนซ์เห็นเลย
ครับผม
ว่าแม่ยกมือ
ครับแล้วกำลังจะหันหลังเดินเข้าบ้าน
ยกมือเสร็จแล้วก็มาหันหลังเดินเข้าบ้าน
ครับผม
แล้วคนร้ายเจ้าเสื้อดำในภาพที่ทำแผนเนี่ยนะเป็นคนยิง
ครับ ครับผม
ห่างกันไหม
ก็ยืนตรงฟุตบาทครับแม่อยู่ตรง ก็ห่างกันไม่ไกลเท่าไหร่ครับ
แม่ล้มลงไปเลย
ครับผม
ยิงกี่นัด
สองนัดครับ
แปลว่าสองนัดเปี้ยงๆเลย
ครับผม
แล้วตอนนั้นเบนซ์กับบาสทำไง
เปิดประตูวิ่งออกมาช่วยแม่ครับแต่ว่าเขาก็ขี่หนีกันไป ออกมาพาแม่ไปส่งโรงพยาบาลเลยครับ
ฮะ บาสตอนนั้นเป็นยังไง
ผมก็วิ่งเข้าไปกอดแม่ครับ
อืม
แล้วก็เรียกให้คนช่วยครับ
อืม
ให้พาแม่ไปโรงพยาบาล
อืม ฮะ คุณยายตอนนั้นอยู่ตรงไหนฮะ
ก็อยู่หน้าบ้านค่ะอยู่รวมกับเด็กๆน่ะเพราะว่าเตรียมตัวจะเข้าบ้านแล้วค่ะ
อืม อืมคือรอบสุดท้ายเนี่ยที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาลงรถเนี่ยปิดร้านละ
แล้วนี้ ปิดหมดแล้วค่ะ
ปิดร้านแล้ว
ก็จะเข้าบ้านทีนี้ลูกสาวเนี่ยเขาไปยืนคุยกับเจ้าของปั๊ม
อืม เจนัทเนี่ยนะอืม
ค่ะไปยืนคุยทีนี้ก็ไปยืนคุยอยู่ก็ คือว่าตอนที่ยืนคุยเราก็ไม่ได้มองว่าเขาจะเดินกลับมาหรือยังนะคะ
อืม
พอดีเห็นกลุ่มนั้นน่ะ ขับรถมาจอด
อืม
แล้วเด็กพวกนี้ก็เห็นว่าถือปืน
อืม
ยิงก็เลยบอกผลักนี้เข้าไปบอกยายยืนอยู่ไหม ยายหลบหลบเร็ว3 คนพี่น้องอะ
อืม
ดึงเนี่ยเข้าไปหลังบ้าน
อืม
แล้วก็รีบล็อกก่อนคือตอนนั้นก็ไม่ทันได้นึกถึงลูกสาวอะ
อืม
ก็คิดว่าคงจะหลบอยู่ตรงที่มืดตรงนั้นนะคะ
อืม อืม
แล้วพอสักพักหนึ่งพอมันยิงเสร็จแล้ว สักพักใหญ่ ก็ไม่นั่นสักพักหนึ่งอ่ะก็ได้ยินเสียงปืน2 นัด
อืม
แต่นี่ไม่เห็นนะคะว่ายิงลูกสาวแต่ว่าได้ยินเสียงปืน
อืม
แล้วนี้พวกนี้ก็บอกอ้าวแม่แม่แล้วก็เปิดกรออกไปดูนอนอยู่จมกองเลือดอยู่ตรง หน้าบ้านห้องเช่าอีกห้องหนึ่ง
บาสไปกับแม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตอนที่ขึ้นรถเอาแม่ไปโรงพยาบาลตอนนั้นแม่เป็นยังไงรู้สึกตัวไหมพูดอะไรไหม
ใช่ครับ ไม่พูดอะไรเลยครับ ตาลอยลิ้นจุกปาก แล้วก็ยังหายใจอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่ไหวแล้วครับ
คือแม่ไม่รู้สึกตัว
ใช่ครับ
แม้จะยังหายใจ
ใช่
เลือด นะฮะแล้วบาสทำไงตอนนั้น
ผมก็กอดแม่อย่างเดียวครับ
กอดแม่อย่างเดียว
ครับ
นะฮะ ที่แถลงข่าวเมื่อวานนี้เนี่ย คนร้าย ที่ถูกจับกุมได้ก็คือนายยุทธนาหรือนายเอ็มสมบูรณ์ นายธนวัฒน์หรือนายอ้วนแก้วงามคู่นี้เนี่ยนะฮะ ทั้งคู่ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมก่อเหตุแต่ บาสกับเบนซ์กำลังบอกว่ามันสลับคนกัน
ครับผม
คนที่ยิงเนี่ยคือ
ยุทธนาครับ
นะฮะนายยุทธนาหรือนายเอ็มสมบูรณ์
ครับผม
แต่ตำรวจบอกว่านายธนวัฒน์หรือนายอ้วนแก้วงามเนี่ยไม่ใช่
ครับ
เราเห็นเรายืนยัน
ครับ
คนที่ยิงก็คือนายยุทธนา
ครับ
นะฮะ ถามต่อไปอีกว่าเขาให้การว่าเขาไม่ได้ตั้งใจยิง เพียงแต่ว่า แม่เนี่ยมาปิดประตูก็เลยโดนลูกหลง เขาให้การว่า มีการยิงต่อสู้เขาก็เลยยิงป้องกันตัว แม่วิ่งเข้ามาปิดประตูก็เลยโดนลูกหลง แม่ไม่ได้ร้องขอชีวิต ลูกชาย คุณยาย
ที่เขาพูดมาเนี่ยความเท็จทั้งนั้น ลูกสาวไม่ได้วิ่งมาปิดประตูเลยช่วงนั้นอ่ะเพราะว่าที่ตอนที่ว่าพอเสียงปืนสองนัด เงียบไปทางนี้ก็เปิดประตูออกไปมองแม่เอาแม่ไม่ได้เข้าบ้านก็คิดว่าไปหลบอยู่ในปั๊มนึกว่าเข้าไปกับเจ้าของปั๊มนั้น วันนี้พอออกมาเห็นแม่นอน อยู่จมกองเลือดอยู่ นี่เขาก็ร้อง
เขาบอกว่าหรือตำรวจก็บอกว่าละแวกนั้นให้การในทำนองว่ามีการยิงตอบโต้กัน คุณยายไม่ได้เข้าข้างหลานนะ
ไม่ได้เข้าข้างค่ะ
วันนั้นมีการยิงต่อสู้กันไหม
ไม่มีค่ะ ถามคนข้างบ้านเขาก็ไปถามคนข้างบ้านคนข้างบ้านก็บอกไม่มีไม่ได้ยินเสียงยิงทางนี้ยิงไปเลยและช่วงที่ว่าเก็บของอ่ะแล้วเขามายิงเนี่ย ทางนี้จะมีปัญญาไหมคะว่าจะไปหยิบอาวุธมาเนี่ย เตรียมอาวุธมายิงและอย่างกันเนี่ยตั้งยืนตั้งกี่คนถ้ายิงสวนไปมันต้องมีตายหรือว่ามีโดนมั่งแหละเขามาตั้งกี่คน
เบนเห็นเหรอว่าเขายิงตั้งใจยิงใส่แม่ไม่ได้โดนลูกหลง
ครับเพราะว่า พวกผมปิดประตูเรียบร้อยแล้วเพราะผมอยู่ในบ้านแล้ว
อ่า
แต่แม่อยู่ข้างนอกอยู่คุยกับเจ้าของปั๊มอยู่นะครับเรื่องที่มันปาระเบิด
อ่า อ่า อืม
แต่แม่เขากำลังเดินกลับมา
อืม
แล้วแม่เขาก็ยกมือไหว้มันแล้วก็กำลังจะหันหลังเดินเข้าบ้านมันก็เลยยิงแม่
อืม อืมเห็นเลย
ครับผม
บาส
ครับ
ยิงตอบโต้ไหมวันนั้น
ไม่ยิงครับ
มีปืนไหมที่บ้าน
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ครับผม
ลูกผู้ชาย
ครับ
ค่ะ
ผมย้อนกลับมาไปมีเรื่องอะไรกันมาก่อนอะไรยังไง
คือว่าผมเคยเรียนมาด้วยกันไงครับตอนประถม
หมายถึง
ผมก็เลย
บาสกับหนึ่งในนั้นเหรอ หรือกี่คนในนั้น
คนหนึ่งในนั้นครับ
คนหนึ่งในกลุ่มนั้น
เคยเรียนมาด้วยกันครับตอนประถม
เคยเรียนด้วยกันแล้ว
ผมว่าเข้าไปคุยเพราะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นอ่ะเป็นผู้หญิงสองคนแล้วผมก็สงสารเขาไงครับ
อืม
ผมไปเข้าไปคุยว่า อย่าไปทำเขาเขาก็มีผู้หญิงแค่สองคน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาก็คุยกันก็ไม่ได้มีอะไรกันนะครับก็จบ
อืม อืม
หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนเป้าหมายเป็นมาเฟี้ยงบ้านผมแทนครับ
หมายถึงเราไปบอกอดีตเพื่อนของเราถูกไหม
ใช่ครับ
ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
เป็นเพื่อนกันอยู่ครับ
ก็คือเพื่อนของเราคนหนึ่งสมัยเรียนไปอยู่ในกลุ่มนี้
ใช่ ครับผม
กลุ่มของไอ้บีมเนี่ยนะ
ฮะ
เสร็จจับปุ๊บ หมายถึงว่ากลุ่มนี้มักจะตะเวนขว้างระเบิด
ใช่ครับ
อันนี้ข้อจริงไม่จริงยังไงคนละแวกนั้นต้องเป็นพยานได้ถูกไหมฮะ
ครับผม
เขาทำมานานแล้วเหรอ
ก็ตั้งแต่ ต้นปีอะครับ
ต้นปีแล้วเราไปบอกเฮ้ยอย่าไปทำเขาเลยร้านก๋วยเตี๋ยวข้างๆถูกไหมเขาเป็นผู้หญิงสองคนสงสารเขา
ใช่ ครับผม ครับ
จากนั้นก็เลยพุ่งเป้ามาที่ร้านเจนัท
ใช่ครับ
คือร้านของบาส เอง
ครับ
แล้วยังไงฮะตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เราโดนขว้างปิงปองเนี่ย
สักประมาณ4 วันหลังจากที่ เนี่ยครับ
อืม
ที่ผมไปบอกครับ
อืม
เขาว่าเป็นบ้านผม
หลังจากที่ไปขว้างระเบิดปิงปองไปโดนร้านก๋วยเตี๋ยวข้างๆ
ใช่ครับ ใช่
คุณยายก็คงจะรู้เหตุการณ์นี้ใช่ไหมฮะ
รู้เพราะว่าช่วยลูกขายของอยู่
หลังจากพอไปบอกปุ๊บ4 วันหลังจากนั้นมาปาบ้านเราแทน
ใช่ครับ
นะฮะแล้วปาเข้ามาแล้วเป็นยังไงมันขายก๋วยเตี๋ยวคนไม่แตกตื่นหมด
แตกตื่นครับ
แล้วยังไง
ก็คือวันแรกที่มาปา ก็คือมาปาปุ๊บทิ้งระยะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาวนมาปาอีกทีครับ ก็เรื่อยๆอะครับ
ทำอย่างนี้ก่อนจะถึงวันเสาร์นี่ก็ทำมาแล้ว
ใช่ครับ
เอาแล้วแจ้งตำรวจหรือเปล่า
แจ้งครับ
แล้วเป็นไง
แจ้ง191สายตรวจเขาก็มาผ่านมาดูครับ แล้วก็ไป
แล้วก็ไป
ครับ
อันนี้ยืนยันว่าไม่ได้ไปมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหน้านี้
ไม่ได้มีเรื่องครับ
ลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชายครับ
นอกจากการไปบอกเพื่อนของเราคนหนึ่งในกลุ่มว่าเฮ้ยอย่าไปทำเขาสงสารเขา
ใช่ครับ
แค่นั้นเองใช่ไหม
แค่นั้นครับ
พูดแบบเด็กๆด้วยกันพูดว่ายังไง
ผมก็พูด
ภาษายังไงเอาพูดกันได้
อย่าไปทำเขาเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ร้านเขาก็มีแค่ผู้หญิงสองคน เราก็รู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
กลายเป็นว่าเป้าหมายมาเป็นเราแทน
ใช่ครับ
แล้วยังไงฮะก่อนหน้านี้มีอะไรกันไหมนอกจากเรื่องแค่นี้ มีอีกไหม
ก็หลังที่ไปคุยเสร็จเขาก็มาปาระเบิดบ้านผมเลย
แล้วยังไงอีก
ปามา3 วันติด
3 วันติด
วันที่3ผมเลยตามเขาออกไปคุยผมคุยทีนี้เลย
ตามออกไปคุยคือ
แบบคุยว่าจะมาปาบ้านผมทำไมอะไรอย่างนี้ครับ
ตามนี่ก็คือว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นกลุ่มถูกไหม
ครับผม
โดยพรศักดิ์หรือในบีมเป็นผู้นำเนี่ยนะ
ครับผม
ก็เข้าใจว่าเป็นถนนใหญ่
ครับ
มาฝั่งนี้ก็ปาทิ้ง
ครับผม
ข้ามไปฝั่งโน้นขากลับมาก็ปาอีกทิ้ง
ครับผม
ถูกไหมฮะแล้ววันนั้นเป็นไงพอปาปุ๊บเราออกไปกี่คน
ผมกับน้องชายผมครับ
คนนี้เหรอ
คนเล็กครับ
ออกไปกับคนเล็ก
ครับ
2 คน
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์หรือไง
ก็มอไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์แล้ว
ก็คุยกันถามว่า เฮ้ยมาปาบ้านผมทำไมคุยกันแค่คุยกันแบบว่าแค่ไอ้นี่กันเฉยๆขึ้นเสียงอะไรกันแค่เนี้ยอีกวันหนึ่งก็เลยเกินเหตุนะครับ
แล้วไปคุยกับเขาว่า
เฮ้ยมาระเบิดบ้านผมทำไมอะไรอย่างเงี้ย ทีผมบอกว่าป้ามันไม่ได้ปาไม่ปาแต่ผมก็ ในมือมันก็มีระเบิดอยู่2 ลูกอะครับ แล้วก็คนขับเพื่อนมันก็มีอยู่ลูกหนึ่ง ผมก็เลยเอาของเขามาเอาไปทิ้งน้ำใช่ไหมทีนี้ผมก็นึกว่ามันจะจบอะไรอย่างแต่อีกวันหนึ่งเขาก็ยังไม่ยอมจบอีกวันหนึ่งเขาก็เลยยกพวกมาทำร้ายที่ร้านที่แม่ผมเลยนะครับ
อีกวันหนึ่งเป็นอย่างที่ผมบอกไปเหรอ
ครับผม
หัวค่ำมารอบหนึ่ง
ครับ
ประมาณ10 คัน
ครับผม
มาถึงขับผ่าน3 ลูก
ครับ
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงขับมาในทิศทางตรงกันข้ามอีกฝั่งหนึ่งอีก3 ลูก
ครับ
อีกครึ่งชั่วโมงขับมาเบิ้ลเครื่องท้าทาย
ครับ
อีกครึ่งชั่วโมงมาคว้าอีกลูกหนึ่ง แล้วจนรอบสุดท้ายรอบที่5ถึง ลงมา
ครับผม
แล้วก็ยิงไอตอนที่เขามาเบิ้ลเครื่องเข้ามาทำอะไร
เขามาเบิ้ลเครื่องมันเราให้จะให้พวกผมออกไปไงครับ
ก็ตะโกนท้าทายไง
ก็ขี่เบิ้ลเบิ้ลฝั่งมือเรียกพวกผมอะครับ แต่พวกผมก็ช่วยแม่ขายของเก็บร้านกันพวกผมก็ไม่สนใจ
แล้ว
ผมก็คิดว่าพวกเขายังไม่เข้ามาทำพวกผมถึงขนาดนี้ไงครับ
ไม่กลัวตอนนั้น
ก็พวกผมก็จะรีบเก็บร้านให้เสร็จแล้วจะรีบเข้าบ้านกันแล้วไงครับ
ไม่มีการตอบโต้อะไรออกไปเลย
ครับผม
ตะโกนด่ากลับอะไรไม่มี
ไม่มี
ลูกผู้ชาย
ครับผม
ลูกผู้ชายครับ
จนกระทั่ง กลับมาอีกระเบิดอีกลูกหนึ่งแล้วก็ลงมาไอตอนที่ลงมารอบสุดท้ายเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างเก็บเข้าบ้านแล้วถูกไหม
ครับผม
เก็บร้านแล้ว
ใกล้เสร็จก็เหลืออีกหน่อยใกล้เสร็จแล้วนะครับปิดฝาเหลือปิดฝาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทั้งหมดนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้ว ครับแล้วตอนที่มันยิงแม่ผมเสร็จแล้วผมเอาแม่ผมส่งโรงพยาบาลแล้วมันก็ยังวนกลับมาปาระเบิดบ้านผมอีกรอบหนึ่ง
ฮะ แม่ลงไปจมกองเลือดแล้วเนี่ยนะ
ครับแล้วเอาแม่ส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วมันก็ยังวนกลับมาปาอีกรอบหนึ่ง อีกหนึ่งลูก
คือผมสงสัยและใครก็คงสงสัยว่าตั้งแต่หัวค่ำใช่ไหมเอาเฉพาะวันเสาร์นะ
ครับ
คุณยาย ที่มันขว้างระเบิด3 รอบใช่ไหมฮะ
ครับผม
ไม่แจ้งตำรวจหรือตำรวจไม่มา
ไม่ใช่เพราะมันฟ้างกันอยู่อย่างนี้มาหลายๆวันติดไงพวกผมก็นึกว่ามันฟ้างมันก็จะไม่เข้ามาทำลายอะไรขนาดนี้ไงครับเพราะ
ร้านเราอยู่ห่างโรงพักเยอะไหม
ประมาณ 500 เมตรได้ครับ
ประมาณ 500 เมตร
พูดไปเล่น ครึ่งกิโลเองนะฮะ
จะประมาณนั้น
ในระหว่างนั้นมันต้อง2 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะตั้งแต่ขว้างระเบิดครั้งแรกถูกไหมฮะ ก่อนจะมายิงเนี่ยไม่มีตำรวจมาเหรอคุณยาย
ก็ไม่เห็นมีมานะเพราะว่าสองฝั่งเนี่ยโดนหมดนะ พอได้เวลาเขาก็มา แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมาก่อนเวลาที่เขาเคยปา เพราะคิดว่ายังไงนี่เดี๋ยวต้องเก็บร้านก่อนเพราะเขาจะรู้เวลาที่ร้านเนี่ยเก็บ
มา
จะขายหมดประมาณ 3 ทุ่มครึ่งหรืออะไรเนี่ย
ขอโทษนะฮะ
ครับผม
แล้ว ครอบครัวเราคุณแม่ดูแลคนเดียวเหรอ
ใช่
ครับผม
คุณพ่อ
ก็เขาแยกทาง
พ่อหย่ายาง เลิกกันแล้ว
เลิกกันไปนานแล้ว
คุณแม่มีลูกกี่คน
สี่ครับ
สี่
มีเบนซ์มีบาสและมีน้องชายอีกคนหนึ่ง
ครับผม
แล้ว
แล้ว
แล้วก็
ก็
ก็มี
มีพี่สาว
มีพี่สาวคนโต
พี่สาว
ค่ะพี่สาวนั่งอยู่
แม่อายุ39
ครับผม
กลางวันก็ต้องไปเป็นแคดดี้ในสนามกอล์ฟ กลางคืนก็อุตส่าห์มาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว หลังเลิกงานที่สนามกอล์ฟ
ครับ
ทำเป็นแคดดี้ด้วยแล้วก็ต้องมาขายก๋วยเตี๋ยวลูกๆก็ช่วยกันเราเกเรไหม
ไม่ครับผมอยู่ช่วยแม่ไม่ค่อยส่วนมากจะอยู่ช่วยแม่ครับ
ยืนยันไม่ได้ไปมีเรื่องชกต่อยอะไรกันมากกว่านี้
ครับผม
ลูกผู้ชาย
ครับผม
ผู้ชาย
ล่าสุด ยังกลัวอยู่ไหม
ก็กลัวอยู่ครับเพราะว่ามันก็ยังมีพวกมันโพสต์ ไอ้นี่กันในเฟซว่าตอนที่พวกมันประกันตัวออกมามันก็ยังโพสต์กันว่าเดี๋ยวจะยิงทั้งบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเห็น
มันโพสต์อยู่ในเฟซครับเห็นครับ
โพสต์เลยเป็นหนึ่งในนั้น
ครับผม ครับผมที่โดนมา
โพสต์ข้อความว่าประมาณว่า
เดี๋ยวยิงทิ้งทั้งบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยครับพวกผมก็ยังกลัวอยู่เหมือนกันครับ
อันนี้หมายถึงว่าไปมอบตัวแล้วเนี่ยนะ
มอบตัวแล้วประกันตัวออกมาแล้วครับ
ประกันตัวเรียบร้อยแล้วก็มาขึ้นเฟซ
ครับผม
แล้วจากนี้ไปจะอยู่กันยังไง คุณยาย
ก็ ยังไม่ทราบแต่ก็คิดว่าถ้าไงก็ต้องยังต้องขายอยู่เพราะว่าถ้าไม่ขายแล้วหลานๆ3 คนเนี่ยจะทำไง
แต่คดีมันทำท่าจะสรุปแบบนี้ก็คือเรายืนยันว่าที่ตำรวจบอกว่าคนยิงคืออีกคนหนึ่งเนี่ยเรายืนยันว่าคนยิงคือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาคือยุทธนา
ใช่ครับ
ไม่ใช่อีกคนซ้อนท้าย
ครับ
นะ
ครับผม
แล้วก็ยังมีการออกมาข่มขู่ผ่านเฟซอย่างที่ว่านี้นี่
ครับผม
ยายก็ยังต้องเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว บะหมี่เจ๊นัทอยู่ตรงนั้น
ครับ
เบนซ์กับบาสกับน้องอีกคนหนึ่งยังต้องขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
ครับผม
แล้วจะทำยังไง กลัวไหม
กลัวครับ
กลัวไหม
กลัวครับ
ทำไงดีคุณยาย
ว่าเรา ขายนี่มาก็ประมาณ8 ปีแล้วนะคะ
ครับ
ที่ขายมาเนี่ย ก็แม่เขาขายมาเนี่ยก็เลี้ยงพวกเขามาเนี่ยแต่ถ้าย้ายไปอยู่ที่อื่นมันก็เท่ากับต้องตั้งต้นใหม่ แล้วถ้าเกิดขายไม่ได้มันไม่เหมือนที่เดิมแล้วเรายิ่งไม่แย่ไปกว่านี้หรอ
พูดกับ คนร้าย ถ้ามีโอกาส
ก็อยากให้เขาหยุด ให้เรื่องมันยุติเป็นแค่นี้ ให้มันจบกัน เพราะว่าต่างคนก็ต่างทำมาหากิน เราไม่ผูกมาอาฆาตเขาอยู่แล้วเพราะว่าในเมื่อมันเป็นไปแบบนี้แล้วใช่ไหม ก็เขาก็ควรที่จะ สำนึกได้แล้วถ้าหากว่าพ่อแม่เขาอะ โดนแบบนี้มั่งเขาจะคิดยังไง เขาก็น่าจะเอาใจเขามาใส่ใจเราเงี้ยให้รู้ว่า การที่เขาทำแบบเนี้ยมันต้องสูญเสียคนที่เป็นเสาหลักเนี่ย แล้วมันจะเป็นยังไง
ตำรวจ อยากจะบอกอะไรไหมฮะ
ก็อยากจะบอกให้ตำรวจเนี่ยทำอะไรให้มัน ยุติธรรมให้มันเป็นไปตามกฎหมายที่ไม่ใช่ว่าจับคนที่ไม่รู้เรื่องหรือว่าคนในกลุ่มนั้นเอามาเป็นแพะแทนงั้นไม่ถูก
นะฮะ ความจริงเรื่องนี้มันมี น่าจะมีคนเห็นเหตุการณ์มากมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันน่าจะพิสูจน์กันต่อได้ต่อไป แต่ในฐานะลูกชายของเจนัทที่เสียชีวิต
ครับผม ครับ
ยืนยัน
ครับผม
แม่ขอชีวิต
ครับ
เอาละเดี๋ยวติดตามดูกันต่อวันนี้ขอแสดงความเสียใจด้วยมากอย่างยิ่งนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่มาเล่าเรื่องให้ฟัง
ครับผม
และเดี๋ยวจะได้ส่งทีมไปสำรวจตรวจสอบดูในละแวกนั้นนะฮะ
ครับ
ถ้ามาขว้างระเบิดปิงปองกันเป็น ปกติกันอย่างต่อเนื่องข้อมูลนี้มันก็ต้องยังอยู่
ครับ
วันนี้เสียใจด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ